สุขขีมันเสมอมันเครือใหม่ ความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามี สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับมื้อนี้พบพ้อกันอีกเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ กับทีมงานวิไลการช่างนะครับ มื้อนี้ เฮา มาส่งลงสีกันที่อำเภอบ้านม่วงครับจังหวัดสกลนครครับ เพิ่งเดินทางมาถึงหน้างาน เวลา เกือบ10 โมงแล้วครับระยะทางไกลเติบมื้อนี้ เกือบ400 โลครับจากศรีสะเกษมาอำเภอบ้านม่วง เป็นเครื่องสีขาวรุ่น WL200 นะครับ นี่โรงเรือนครับ ด้านข้างนี่เป็นป่ายางครับ บรรยากาศดีครับร่มรื่นครับแถวนี้ สร้างเติงว่า อากาศเย็นสบายสร้างเติงวะ สร้างเติงสิรับแล้ว หลุม จากสีกวางแน่นะครับหลุมนี้ โรงเรือน ดีครับสวยงามมาตรฐาน
เฮ็ดขาเต้ด่วนเลยนะ มันขี่ผมมาเถอะ
บ้านเท่านี้ เว้าภาษาหย่อมันบ่แม่
จ้ะ
ภาษาหย่อเนาะ
ผู้ไทย
ผู้ไทย เว้าผู้ไทย เป็นผู้ไทยทั้งอำเภอเลยบ่ครับเว้าผู้ไทยทั้งอำเภอเลยบ่
ลาวก็มีลาวขึ้นให้เจ้านี่ก็มีมาตั้งอุบล
อ๋อลาวก็มีแต่ส่วนใหญ่นี่สิเป
ผู้ไทย
็นผู้ไทยเนาะ
เออไทยสกล
ไทยสกล นี่ครับโรงเรือนครับ เดินทางจากบ้านเวลาประมาณตี 3ครับหอด หน้างานนี่9 โมง 9 โมงกว่าครับ ระยะทาง380 โล สร้างซ่าวานางรถจนปวดดาก ของลงรถเรียบร้อยสร้างซ่าที่เป็นล่มครับ เอา ยำยำ ใบกระท่อมเอา สร้างเติงเก็บมาแต่ในหัวครับ ใบยังบุ อากาศดีครับพี่น้องครับตอนนี้อากาศเย็นอยู่ครับมันอยู่ใกล้ป่ายางเนาะ
แต่เก่าที่ร้อยเอ็ดอยู่ในบ้าน มันปั้นมันนั้นเขาก็เห็น
70%แล้วเด้อครับติดตั้ง
หากินข้าวเที่ยงบอกเลย
บอกสร้างต้นบ่
ว่าดอก
ติดตั้งนี่บ่โดนครับแต่ว่าเดินทางนี่ ประมาณ6ชั่วโมงครับ จากศรีสะเกษมา อำเภอบ้านม่วงสกลนคร เม็ดเซตครับติดตั้งเรียบร้อย สร้างเติงกำลังเก็บรายละเอียดครับ เป็นเครื่องสีขาวรุ่น WL200 นะครับ มอเตอร์ Hitachi 10แรงมาครับ หินนอน2ลูก ขนาดลูกหิน9นิ้วครึ่งครับ เป็นหิน24นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลาง9นิ้วครึ่งนะครับ เดี๋ยวสร้างเติงเก็บรายละเอียดเรียบร้อย เดินเครื่องเทสระบบ ให้พี่น้องเบิ้งนะครับ เดินเครื่องครับ เช็คความเรียบร้อยเช็คระบบการทำงานของเครื่องนะครับ ปัญหาตอนนี้ก็คือ กระแสไฟครับไฟนี่ค่อนข้างจะอ่อนครับ เพราะว่าอยู่ในป่ายางนะครับเนาะ ปัญหาหลักครับไฟฟ้า ไฟบ่พอครับ ไฟบ่พอนี่ก็จะเกี่ยวเนื่องไปถึงระบบต่างๆของโรงสีนะครับมันจะทำให้โรงสีเป็นรอบสาเป็นสาไปเลยนะครับ รอบโรงสีก็จะตก ระบบการทำงานก็บ่สมบูรณ์แบบ
มันอ่อนแต่มันก็สีได้อยู่แต่มันก็ได้ปล่อยนะเขาปล่อยหนักเข้าไปกว่านี้ก็ได้ มันเริ่มไฟมันหน่อยมันบ่ถึง200กว่ามันไปบ่ได้
200 กว่า
แม่นครับมันต้อง220 ครับมันก็เริ่มดีขึ้นเพราะว่ายางมันบ่ทันเข่า ยางเข่าบ่ทันได้นะยางก็เริ่มเข่าลงสีปล่อยใหม่มันบ่ทันเข่าดีมันนะ
คือเขาปรับอย่างที่กัน
มันก็อยู่เฮากับปรับคือกันครับ คันเฮากับปรับเฮาไปเบิ่งอยู่เทิงต้นนี้ปอกน้อยปอกหลายเฮาเบิ่งอยู่ลูก นี่ครับ ตัวนี้มันปอกมาประมาณจับ 90%ครับปอกอยู่ประมาณ เขาก็มาขัดขาวอยู่ในต้นนี่นะ ขัดขาวในต้นครับ ผู้มันต้นนี้เขาก็ปล่อยให้มันพอดีล่ะ พอดีนี่มันเอามือล็อกไว้ก็ได้นะ คันไฟมันแห้งเขาก็ปล่อยได้หลายกว่านี้ เพราะว่าไฟมัน
มันอาจจะเร็วกว่านี้ไป
เร็วครับเร็วไฟมันกินอยู่190เห็นบ่ ที่เขาจับ กระแสมันน่ะ แต่มันก็สีได้ครับสีได้แต่มันบ่จวดนะ ไฟมันบ่ปกติไฟมันอยู่มันต้องอยู่220ครับ แต่ถามมามันสีได้บ่สีได้เฮาก็สีได้แต่มันต้องค่อยสีนะ ครับผมไปเบิ่งกระแสไฟที่เขาวัดมันกินแอม
เพราะว่า ของเรื่องสีเขาเจ้ากับที่เขาใช้เดียวให้เขาแบบเนี่ย
เขาก็ค่อยสีคือกันครับ ไฟมันบ่มาบ่เต็ม
เพราะ
ไฟมันคล้ายๆกับแรงดันมันคอยนะมันมาไกล แรงดันมันคอย
ว่าคิดยากก็ดันเลยเนาะ
แม่นครับคันไฟมันเขาเปิดขึ้นนี่มันแห้งๆนี่มันก็สิปล่อยได้จะสายใจเขาคล้ายๆกับรถแห้งไงนี่รถแห้งดีนี่แจ้งเสาไฟเดียวก็บ่ย่านเลยเห็นบ่แล้วคันแบบนี้มันก็เขาจับดีๆนะเวลาลง มันเหลืออยู่197ไฟมันบ่เต็ม ไฟมันบ่ได้นะไฟมันตกมันต่ำแต่เขาก็สีได้แต่เขาจะปล่อยแห้งบ่ได้
แต่ผมว่าเดือนไฟมันไม่อยู่
คันเดินไฟใหม่ก็โอเคเลยจับเลย จวด ครับ
ว่าเฮ็ดแล้วเฮ็ดให้มัน
ครับอันนั้นเปิดออกนี่คือมันจะบ่ดูดเข่าออกไปหมด
ลมทั้งคนสิคอยเนาะ
มันจะคอยมันจะดูดอากาศจากนี่มันจะบ่ดูดจากนาถึงสองทางนี่สายพานมันยังตึงอยู่เดี๋ยวมันก็เศร้าเดี๋ยวมันก็อยู่เพราะว่าเขาปล่อยลมออกไว้อยู่แล้วนะ
ครับ
ถึงสองด้านสองด้านสมมติว่าขันลมมันคอยเขาก็เปิดปิดเข่าปิดเข่ามันจะดูดแห้งปิดเข่าแห้งๆนะปิดมิดก็แห้งเลยนะ
คือลมหลายมันบ่
ครับ ตอนนี้นะขึ้นอยู่กับสายพานน้ำ ตอนนี้เขาก็เปิดไปเลยก็ได้เพราะว่าสายพานตัวนี้คันสมมติว่ามันย้อนปุ๊บเขาก็เอาเข่ามันจะมีทั้งหมดซึ่งตัว มันก็มีซึ่งสองด้านนะครับ แม่นเขาไปเบิ่งมันมีเม็ดข้าวสารหรือเม็ดเขา ออกไปนะหันเขาก็เปิดต้นนั้น เปิดต้นนั้นคือมันจะดูดอากาศจากนี้บ่ดูด จากนา
เขาทางหน้าหลาย
แมนบ่เขาทางนาคล้ายๆกับรถเกี่ยวอ่ะนะคือกัน ตอนนี้เฟื่องหักมันก็สิแล่นออกมานี่ ในหญ้าหยังนี่มันก็สิออกมานี่ครับหญ้าในหญ้า
ไม่ยาวอ่ะ
แม่นในหญ้านี่มันก็จะออกมานี่ครับเฟื่องหักนี่เศษเฟื่องมันก็สิแล่นเลยเฮาบ่ต้องไปซ่ามันแต่เฮาก็ลูบให้มันจักหน่อยนึงมันแล่นมานี่มันสิลงนี่เลยปั๊บ ว่าถือว่าเดี๋ยวนี้มันก็ยังติดสีติดหยังนะบ่ทันลื่นนะ มันลื่นมันก็โอเคเข้าไปมันก็ดีลงโตนี่เห็นบ่เฟื่องมันสิแล่นมาเลยแล่นมันนี่ คันรุ่นมันเป็นรุ่นแตะกอนมันสิได้เศร้าเฟื่องนะรุ่นยกนี่มันบ่ได้ต้องไปเศร้า
เนี่ย เอาเพื่อออก
แม่นตัวนี้มันก็สิมาตกนี่ก็แล่นออกมานี่นะครับแล่นมานี่ แต่มันก็ ผิดอยู่อย่างเดียวคือไฟมันบ่เต็มที่แต่ก็สีได้หน้าก็สีได้เลย
ก็ที่ได้เนาะ
ครับสีได้
เรา
ครับ แต่ว่าเรื่องสีได้มันสีได้แต่ไฟมันอ่อน คันไฟมันแห้งเนี่ยมันก็จะเดินแห้งกว่านี้นะคือรอบมันไฟมันเหลืออยู่197เองปกติไฟมันถึง200กว่า220ไฟเต็มแห้ง
แห้งไร
เอาอย่าไปดึงขึ้นนะมันดึงขึ้นมันจะบึ๊บ
เอาแห้งเลย
ถ้ามันติดถ้ามันแล่นลงนี่มันสุด นี่ก็คือมองเขาสิลงแม่นบ่เขาลงไปนี่ปุ๊บไฟน็อตต้นนี้ออก เขามันไหลออกก็คือ
ตัวเดียวเนาะ
แม่นตัวเดียวแค่นั้นแหละคือจบเขาเฮ็ดไว้ไงมันก็บ่ผิดมันโอเคอยู่แล้วนะ บาดนี้ คือต้นนี้ก็เอาไม้ใส่แต่เขาแต่ละเจ้ามันก็บ่คือกัน แม่นบ่เขาแต่ละเจ้านี่จะบ่คือกัน
เพราะว่าอยู่บ้านผมอยากชี้ง่ายเนี่ยเขา เกี่ยวกับเป็นพ่อแม่นอย่างดีเนาะ
คือกัน
เขาเจ้ายาจะว่า
ครับ ปัจจุบันอยู่บ้านผมคือกัน
ผมนี่ถือ ดีนะตาบอก
ดีครับ
แต่ของเจ้าอื่นเนี่ย หนักกว่านี้เนี่ย
ครับ นี่ก็ถือว่าในหญ้าเขาก็มันก็กำจัดออกมาได้ดีพอสมควรอยู่
หลายตัว
ครับ
ย่ามันเขาแม่คนที่เขามากเขานั่งเก็บผมเห็นมันหลายนะ
บ่โอ
ผมมาเห็นยูทูบผมมาเห็นเครื่องกันนี่ผมบอกไปก็เป็นดาวมาใส่เนี่ย
้ เออ
ผมก็เลยอยากเอามาใส่ของมัน
ครับมันก็พอได้อยู่ดอกโอเคอยู่
เพราะว่าเห็นเครื่องแบบนี้เราไปเบิ่งของเขาเจ้าแบบเลยเอาไปซื้อน้ำเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็ไม่ค่อยได้เก็บแบบเพราะว่ามันหน่อยลง
ของ ครับ ตองเฮามันจะเป็นตะแกรงรุ่นใหม่มันจะซีสั้นนะมันแลนไปทางเหนือมันจะแลนกลับไปหมดเลย
ผมไปซื้อเป็นตะแกรงของซัด
แม่นเดี๋ยวนี้มันยินพัฒนามาใหม่เถอะของเจ้านี่คือว่ามันได้ผู้ใดได้มาสู่ความข้างหลังนี่ก็พัฒนาขึ้นไปนะ
พัฒนาไปเรื่อย
แม่นแม่นแม่น